สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ เมื่อชีวิตคนเราท้อแท้หมดไฟ ไม่รู้ว่าควรจะเดินไปทางไหนดี ลองหนีจากความวุ่นวายและมุ่งสู่อ้อมกอดธรรมชาติกันดูสิคะ วันนี้ Veerin Inspires มีพลังแห่งจักรวาลช่วยฮิวใจมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ในช่วงอายุที่เติบโตขึ้น หลายคนมักไขว้เขวและหมดกำลังใจที่จะทำตามเป้าหมายหลาย ๆ อย่างให้สำเร็จ อย่างเช่น ช่วงอายุหลังเรียนจบเมื่อทำงานพลาดถูกตำหนิอาจทำให้รู้สึกท้อแท้ได้ง่าย ๆ หรือช่วงอายุ 30-40 ปี มักถูกกดดันจากสังคมในเรื่องของความสำเร็จ ส่งผลต่อความสุขความเบื่อหน่ายและหมดไฟได้ง่าย ๆ เอ๊ะ แล้วเราจะจุดไฟแห่งกำลังใจให้ลุกโชนขึ้นมาได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องลองใช้พลังจากธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ เริ่มจากพลังสายน้ำ ลองนั่งฟังเสียงน้ำไหล จะช่วยคลายความเครียดและเปิดรับพลังใหม่ๆ จากนั้นหายใจเข้าออกช้าๆ ให้ความคิดลื่นไหลอย่างมีอิสระ เป็นการปลุกพลังจากสายลมนั่นเอง ต่อด้วยการเพิ่มพลังไฟในตัวเอง ช่วยลดความเฉื่อยชา สุดท้ายคือการรับพลังจากผืนดิน ด้วยการเดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้าหรือพื้นดิน เพราะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดและแท้จริงทั้งหมดนี้คือพลังจักรวาลดินน้ำลมไฟที่จะช่วยเติมพลังชีวิตได้อย่างน่ามหัศจรรย์ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว